สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นะคะ
สวัสดีครับผม วันนี้ผมได้พาควานโต้งนะครับผมไปซื้อกล้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ Khunngein กับพ่อใหญ่เลยนะครับ ก่อนชมคลิปฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็มาถึงก็เจอ Khunngein นะครับ นอนอยู่นะครับ ก็เลยปลุกนะครับ ปลุกเอานะครับผม เพราะว่า Khunngein เป็นช้างที่ นอนง่ายนะครับผม ตอนกลางวันก็นอนนะครับ เดี๋ยวจะให้ Khunngein ได้กินกล้วยนะครับผม ครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ กล้วยจาก เอฟ ซี ใจดีนะครับผม ก็ขอบคุณไปทางควานโต้งด้วยนะครับผม พรุ่งนี้ผมก็จะได้ไป งานนะครับผม งานที่จะเลี้ยงโต๊ะจีนช้างนะครับผม ของทีมงานช้างมัทราชนะครับผม พอดีไม่ได้มีดมานะครับ
ค่ะ ไปแต่ควาญรักน้องขุนไม่ได้ไปใช่ไหมคะ
เดี๋ยวให้คุณ กินที่ ครับ กินทีละนิดครับ เอาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเร็ว ครับครับสวยๆเสียง ขา ครับดังๆ ขาสวยๆก่อน ขาสวยๆครับ
อืม กินกล้วยนะคะ ให้ป้อนนะคะ Khunngein ชอบให้ป้อน อร่อยมากเลยนะคะ น้องขุน นานๆทีจะได้กินกล้วยนะคะ
คุณไม่ได้กินกล้วยนานแล้วครับผม วันนี้ก็ลาบปาก
ลาบปากน้องขุน <laughs> ตาเยิ้มเลยค่ะ
เราลูกเลย ป้อนนะครับผม ป้อนเอา
ส่วนมากอาหารน้องขุนก็จะเป็นต้นสับปะรดแล้วก็หญ้าเนเปียที่เราปลูกไว้นะคะ กล้วยก็
เอาครับหิวไหมลูกหิวไหมหิวไหม
นานๆค่ะ
หิวก็เสียงดังๆเร็วหิวไหม หิวไหมลูก
เคี้ยวอยู่
หิวไหม หิวไหมเอาเสียงดังๆก่อนหิวหิวไหม เคี้ยวอยู่นะครับ หิวไหมลูกหิวไหม คุณ อย่าเพิ่ง
<laughs>
อย่าจิกอย่าจิกอย่าจิกจิกไม่ได้ ครับ เสียงดังๆเสียงเร็ว หิวไหมลูกหิวไหม หิวไหม อ่าหิวครับหิวหิวหิว
หิว <laughs> ไม่ค่อยได้กินกล้วย ได้กินของหวานๆก็จะตาเยิ้มน้องขุน
หิวไหมคุณหิวไหม หิวไหมลูก หิวไหม หิวไหมลูก หิวไหม หิวแรงไหมหิวแรงไหม นี่
อืมเคี้ยวอยู่นะคะ ก็ยังตอบนะคะ ขอบคุณไปทาง เอฟ ซี นะคะ น้องขุนขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยสิคะ
เอาขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนขาสวยๆแล้วครับขอบคุณครับ เอฟ ซี ก่อนเร็วขอบคุณครับก่อนสวยๆครับเสียงดังๆครับ ครับ นี่ครับ
ขอบคุณไปทาง เอฟ ซี นะคะ จากช่องพังคำหมื่นนะคะ ซึ่งเป็นงานวันคล้ายวันเกิดควานโต้งนะคะ เราได้กล้วยมาแล้วก็จะแบ่งให้กับพ่อใหญ่ทองคำด้วยนะคะ
เดี๋ยวให้ขุนเงินกินก่อนครับเดี๋ยวเอาไปให้
เดี๋ยวเอาป้อนน้องขุนก่อนนะคะ แต่ว่าพ่อใหญ่ทองคำนี่ควาญรักจะเข้าไปป้อนเหมือนกับน้องขุนไหมคะ
ไม่ครับช้าง
<laughs> ก็คงจะต้องโยนให้นะคะพ่อใหญ่ วันนี้บรรยากาศดีค่ะ ดูท้องน้องขุนกินอิ่มมากเลยนะคะ นอนค่ะ กินอิ่มแล้วก็นอนควาญรักขี่รถมาก็เลยตื่นนะคะ ขี่รถเอากล้วยมาฝาก
ลูกชายครับลูกชาย
<laughs>
เอาครับเสียงหล่อๆเสียงหล่อๆก่อนเร็ว ครับหล่อๆครับลูก
เคี้ยวอยู่
มีโบกมือด้วยนะครับมีโบกมือด้วย
<laughs>
ครับเสียงดังๆหล่อๆครับ ครับหล่อๆ
อ่ะรอแบบไหนรอแบบไหน
เอาหล่อๆก่อน
โอ้ยย่อตัวนะคะน้องขุน น้องขุนก็คงจะบอกขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่ มีกล้วยมาให้น้องขุนได้กินนะครับ
นานกินทีอร่อยครับ น้องขุน
ฟังเสียงเคี้ยวนะคะ
โอ้ยหลุน อ่ะอ่ะใส่มือให้เลยอ่ะ อ่า
อ้าวกินเองเลย
เอาสับปะรดก่อนครับ
ก็มีสับปะรดด้วย
ครับ
วันนี้น้องขุนได้กินหลายอย่างนะคะ มีทั้งกล้วย มีทั้งสับปะรดนะคะ ปกติได้กินแต่ต้มสับปะรดนะคะ วันนี้ได้กินผล
เป็นลูกแล้วครับ
เอฟ ซี ดูที่ตาน้องขุนนะคะ
ถ้าอิ่มแล้วจะนอนเลยนะครับ นิสัยส่วนตัวนะครับผม
เป็นช้างเหมือนเด็กนะคะ กินอิ่มก็นอนนะคะ ดูท้องเขาสิคะ
เรียบร้อยครับผม
หวานไหมน้องขุนก็มีกล้วยอีกนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะให้พ่อใหญ่ใช่ไหมคะควาญรัก
ครับ
อ่า มีกล้วยหนึ่งเครือ แล้วก็สับปะรดสองลูกนะคะ ดูพ่อใหญ่ เราต้องโยนนะคะ โยนให้นะคะ อันนี้ควาญรักนะคะ โยนโยนให้นะคะ เพราะเราเอาเข้าไปใกล้ไม่ได้นะคะ
ช้างตกมันครับช้างตกมัน คนก็เริ่มจะตกมันนะครับ ร้อน
<laughs>
แดด
แดดร้อนมากค่ะวันนี้
เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เก็บกินนะครับ
อันนี้หน้าตรงของพ่อใหญ่เลยนะคะ
ถ้ามีของกินนะครับ เขาจะไม่ค่อยสนใจนะครับแต่บางเชือกถ้ามีของกินก็สนใจคนนะครับผม
อืมค่ะ เป็นบางเชือกนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะมานั่งอยู่ต่อหน้าแล้วก็โยนอาหารให้แบบนี้นะคะ
ทำไม่ได้นะครับผมถ้าเป็นเชือกอื่นนะครับ
โยนไม่ถึงนะคะควาญรัก
เดี๋ยวก็จับนะครับ
มือเขายาว
มือยาวๆสาวได้สาวเอา
<laughs> ขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ช่องพังคำหมื่นนะคะ ขอบคุณควานโต้งนะคะ ที่แบ่งปันกล้วยหวานๆแล้วก็สับปะรดมาให้พ่อใหญ่ทองคำแล้วก็สีดอขุนเงินนะคะ ให้กล้วยแล้วต่อไปเราก็จะเอาต้นสับปะรดนะคะ ให้กับสีดอขุนเงินนะคะ กินกล้วยหมดก็มีสับปะรดต้นสับปะรดต่อนะคะ เดี๋ยวกินอิ่มแล้วก็นอนอีกน้องขุน แล้วก็จะเป็น หญ้านะคะ หญ้าเนเปียที่ไปตัดมานะคะ ส่วนข้างๆหลักปลูกน้องขุนก็ไม่มีอาหารแล้วนะคะ เพราะว่าเอาให้ตอนเช้าน้องขุนก็กินเรียบเลยนะคะ กินหมดเกลี้ยงเลย นี่นะคะ เราก็จะทยอยให้ให้เขากินให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอาให้อีก ดูนะคะ น้องขุนเขาจะกินแต่ยอดก่อนนะคะ ใช้เท้าเหยียบแล้วก็ใช้งวงดึงยอดขึ้นมากินก่อนนะคะ กินของอ่อนๆก่อน ต่อไปควาญรักก็ จะหอบหญ้าไปให้กับพ่อใหญ่ทองคำนะคะ นี่ อืมหอบไปไว้ทางร่มนะคะ ทางนู้นจะร่ม วิถีควานช้างนะคะ กลัวเขาไม่ได้กินนะคะ อืม
ครับก็ฝากช่องนะครับผม ช่องสีดอขุนเงินด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมเข้าไป ช่องช้างของเรานะครับ ช่อง อ่าของวัดพระราชนะครับผม เป็นช่องช้างวัฒนธรรมนะครับผมก็หลายช่องด้วยกันนะครับ ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ